ให้เราเนี่ยจะขวด จี้ ให้เราเนี่ยจะขวด
สิซื้อให้สิเซ็น
เรา เอามาก่อน คือว่าใช่กระซังเดี๋ยวเอามาเรา
ไม่บอกมาก่อนว่าสิซื้อให้สิเซ็น
ขวดหนึ่งขวดขวดใหญ่เลย ขวดใหญ่ขวดหน่อยว่าเอา
บอกมาก่อนสิ
เราจะขวด
หนี้เก่าจ่ายมาก่อน หนี้บ่ทันจ่าย
นี่เก่ากระซังมาเดี๋ยวของใหม่เดี๋ยวเอามาก่อนเรานั่น
บ่อย่าเดี๋ยวต้องจ่ายหนี้เก่ามาก่อน
เดี๋ยว ได้ เงินเป็นไป
เอา ไปยามไหนบ่จ่ายจะเถือเงินไปเปคือบ่เอาเงินมานำ
มันหนักเอามาก็ได้
บ่สร้างว่าติ จ่ายหนี้เก่ามาก่อน
เออเดี๋ยวจ่ายเอามาก่อนเรา จะให้หรือบ่ให้เดี๋ยวนี้
ว้า บอกว่าจ่ายหนี้เก่ามาก่อน
เอามาก่อนเอามากินก็เดี๋ยวจ่ายนี่เงินนี่เป็นปีเลยนี่
เอาหนี้เก่ามาก่อนก่อนผัวเขามาแล้วต้นหนาวขี่ได้
หรือผมกูบ่อยากจักเธอจะผมก็เลิกได้ ทำผัวมึง
ห่วย มันเส้นของเขาก็จะขี่โกงแท้
บอกขี้โกงทักครับ
โอ้
ไว้
ย
เอามาตัวเราแม่
เงิน
อุ้ยอยากกินนะ
เอาเงินมาก่อน
เดี๋ยวให้
มันตกมาก่อนเงินนี่
นี่อยู่นี่ นี่เงินนี่เต็มเป๋าอยู่นี่
โอ้เต็มเป๋ากระจายมาก่อนบ่อยเส้นนี้เก้าข้างอยู่สิมาเส้นทับเส้นถม
เดี๋ยวให้กินก่อนให้กรึบเดี๋ยวมันโล่งเดี๋ยวมันคิดออกว่าเป็นจักบาทจักบาทเดี๋ยวนี้
สิเส้นทับเส้นถม มี100 กว่าบาท
เฮ้ยหลอกกบาทให้มา200ซ้ำเอามาให้มันถึง200
200จะได้เราคนเยใกล้เป็น200 300ได้บัด
ทำมาสั่งมัน
เจ้าสิมีปัญญาจ่ายบ่เยอะนี่
เป็นปีนี่เงินเป็นปี
โอ้ ย นี่เป็นเปขี่คุย
บ่
มายามใดเป็นเปบ่จ่ายจักเทื่อหนีเก่าข้างไว้
นี่มันปากว่าได้ขี่คุยบ่เป็นนี่คนคุย
บ้านหมูเจ้ามีบ่พี่น้องนี่
เฮ้ย
กินของเขาเรามาขี่โกง
บ่โกง
บ่โกงจะได้เงินบ่กายหนีเก่าบ่จ่ายหนีไม่สิมาเอาไป
จ่ายเอามาก่อนไหนมันโล่งสมองโล่งสินับมันออกมาเดี๋ยวมันเฮีย
มันแม่นแท้ติ
แน่นอนเลยเอามา
เอา
ก่อน
เอา
มา
กินละจ่ายมาเด้อ
กินแล้วมันจังโล่ง
เออแต่เบิ่งสิได้เงินยายหวนบ่มื้อนี้ ตัวนี้120ตัวนั้น120 30
จังมือ
แม่นบ่เนาะ
กินน้ำกันเออนั่นเฮ้ย ผู้นึงซื้อผู้นึงกินเดี๋ยวตัวเรา
มาจ่ายมาซะเงินนั่นถึงหนี้เก่าหนี้ใหม่
เอา
เอา
300มา
320
320
เดี๋ยว ตัวนี้คือสิเป็น20บ่
ครบแล้ว300 แซ่บแล้วแถม
อุ้ย อุ้ยมาจากว่าแต่บัดนี้ตายกูซื่อๆบัดนี้
แถม 20เอาดิแถมครบ
โอ้ยผู้ใดสิขาดทุนบัดนี้
320บ่ที่น้ำกันบ่ขาด เจ้ากินคอยกินมันบ่ขาด
มาสร้างว่าแท้ โอ้ย
อ้าวจบนั่นนั่นครบแล้ว320มัน
คือจังหนึงก็คือแมนความเล่าได้เนาะ
เออแม่ละเนาะ
เออก็
บ่แม่นจะได
ได้กินกับเราอยู่
เออนั่นเอ้
เออ สรุปอีกข่อยขาดทุนหรือเจ้าขาดทุน
สำคัญชูชีชูชี
สูที
ชูชี
อุ้ยอุ้ยบัดนี้
ชูชี
เราไผสิจ่ายผัวข่อยบัดนี้
เรื่องของผัวเจ้ามันบ่ฮู้ดอกไปหน้า
มาจากว่าแต่
มันไปหน้าอยู่
เอา
บ่ฮู้บ่ฮู้บ่ฮู้
เออเอา
เนาะนั่นเห็นบ่
กินแล้วก็แล้วทนตัวแต่เนาะ
เรียกแล้วตัดตัว
สรุปแล้วข่อยบ่ได้ซื้อ ข่อยกินพี่
นั่นเนี่ย
ผู้ขาดทุนเป็นผัวข่อย
เยี่ยม โอ๊ยหมดแล้วอีกเนาะเออเยี่ยม
โอ้ย
โอ้ยสบาย
ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนเด้อค่ะเด้อที่เข้ามารับชมคลิปคนหลักป้าควรคนรักเกษตรป้าควรสายฮากับยายหลวนสายฮาเนาะค่ะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ป้าควรกับป้าหลวนในเด้อค่ะเด้อเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆป้าควรก็สิได้เฮ็ดออกมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมก็สิพยายามพัฒนาขึ้นไปเรื่อยเนาะค่ะพี่น้องให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ขำๆกันเนาะค่ะพี่น้องคลายเครียดสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
บ๊ายบา
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ย